เพื่อนๆคะ เมื่อเราเห็นอุบัติเหตุรถชน ไม่ว่าจะเห็นจากเหตุการณ์จริง หรือเห็นจากคลิปข่าว สิ่งแรกที่เราคิดคืออะไร คือเกิดการสูญเสียแน่นอนทั้งชีวิตคนและทรัพย์สิน แล้วเราก็คิดต่อไปอีกว่า รถคันนั้นมีประกันไหมนะ ถ้ามีประกันคงช่วยได้ในระดับหนึ่ง หรืออาจช่วยได้ทั้งหมด แล้วถ้าไม่มีล่ะ เขาจะเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน ถ้ารถเรามีประกัน เราคงอุ่นใจ สบายใจ และไม่กังวล แล้วถ้าหากวันนี้เรายังขับรถที่ไม่มีประกันล่ะ หากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเรา เราจะทำยังไง ชั้นหนึ่งไม่ไหว สองบวกคือทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ สองบวก วี ไอ พี คุ้มครองใกล้เคียงกับประกันชั้นหนึ่งมากที่สุด เพียงปีละ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆจะอุ่นใจทุกการเดินทาง ทำประกันให้มืออาชีพดูแลนะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดง